ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาละครับ วันนี้เป็นคลิปแถมหลังจากตอนที่แล้วนะเราเล่นกันไปทำภารกิจเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เรามาตีบวก
ทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายขี้เรียบร้อยแล้ว
พูดง่ายๆคือตอนนี้เราไปผัดกันขี้เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อแถวกันมาเรียบร้อย ตอนนี้นะเราจะมาตีบวกเป็นการส่งท้ายคนละตัวนะ มาเยี่ยมเยียนรายการของเรานะ เราจับตีบวกทุกคนนะ เริ่มจากเดอะเม้งก่อนเลยนะ คนละตัวนะ จากเดอะเม้งก่อนเอาแบบชิวๆก่อนนะฮะ
ผม ไม่เอาผมเอาโดบวกขึ้นบวกหกเลยเฮ้ย
บวกห้ามึงก็ไม่มีเอาอะไรมาจากไหนมาบวกหกทุเรศ ถ้าฟาวเกาติดบวกสี่นะฮะเดอะเม้งบอกว่าจะตีบวกห้าต่อทันทีนะฮะ เฮ้ยเอาบวกสี่ให้รอดก่อนสามบวกสองชนกันได้ยินว่าห้าครั้งนะได้ยินมานะไม่รู้จริงเปล่าแล้วเอาแต่แล้วแต่เดอะเม้งเดี๋ยวพี่ให้เดอะเม้งกด
ถือ ถือเคสเลยถือเคสเลย
ถือเคสยังไง
ทีมใส่เสื้อทีมมาเลย
ใส่เสื้อทีมเกี่ยวอะไร
เกี่ยวไหมเนี่ย
ทีมอะไรเสื้อทีมมาเลสเตอร์ไง
กับใส่เสื้อทีมฟอร์เก่า
อ๋อเอ้
เลสเตอร์อ๋อ
ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ใส่เสื้อทีมมาเลยเนี่ยใส่
เฮ้ยทีมเม้ง
ไม่ไม่
เสื้อทีม
ในเกม
สังเกตไม่สังเกต
ทีมเม้งในเกมมัน
ไม่เอา
มันเลสเตอร์นะฮะ
ใส่เสื้อทีมมาเลยเนี่ย
ตาย ไม่ไม่ได้สังเกตไม่ได้สังเกต
ใส่เสื้อทีมมาเลย เอาโดมาตีบวกหกดีกว่ามั้ง
มีเหรอ
มึงมีบวกห้าเหรอ สัตว์ มา
อ่ะเอายัง
บวกเลยกดอัปเกรดก่อน
โอเคดิ
อัปเกรด
บวกเป็นไหมเนี่ย
มึงตีบวกเป็นไหมเนี่ย
ตีโกดินตีโกดินแตกไปแล้ว
ชีวิตนี้เคยตีบวกเขาเปล่าวะ
หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวก็ดิโหใจเย็นเดี๋ยววู่วามดิ
สอง
เอากี่ทีกี่ที
สาม สี่สี่ทีต้องบวก
เก้าเก้าเก้า
อ่าสี่เออนี่นี่คิดมาแล้วคิดมาแล้วคิดมาแล้ว
ไอ้เลขสวยเลขสวยเลขสวย
เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่แล้ว
ห้า
ห้าห้าห้าหกหก
โอ้
โอ๊ตใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เลย
เจ็ด
แปด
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 เลยเอ้ยเฮ้ยมันมันกดก่อนปะวะ
เฮ้ย เออกดก่อน
กดก่อนปะวะ
สบายดี สบายดีเลย ทำไมหน้ามันมืดวะพี่
จุ้งเลยใครบอกใครบอกมึงนับผิดเดี๋ยวเมื่อกี้
เฮ้ยทำทำไม
พี่พี่อย่ากดก่อน
โอ้
เออมึงกดก่อนที่มันจะชนกันไอ้ควายมึงต้องกดปึ๊กเลยดิมึงไปกดชึ
เออ
เมื่อกี้หน้ายกเลิกเลยว่ะ
บค้าง ไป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 
ไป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 
อ่า
มาพุทธเดี๋ยวมันบวกสามกี่ครั้งเลยบวกสามรู้สึกว่า
เอาละ
สองครั้ง
สองครั้งก็พอ
ครั้งเดียว
สองครั้ง
ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียว
แล้วแต่เม้งแล้วแต่เม้งถ้าติดถ้าติดบวกสามทำไง
อ่าแล้วแต่แล้วแต่
ก็ก็เอาใช้เลยครับ
ซื้อฟันเกาพี่ตวงถ้าติดซื้อฟันเกาพี่ตวง
ถึงเป็นเกาบวกห้า เอายัง
มา สองครั้ง ลุย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอสเซียงนะฮะติดสิบสี่ล้านนะฮะ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งตัก
อะไรอ่ะ
ครั้งเดียวเลยอ่ะ
ครั้งเดียวเหรอ
เอ้ยไม่เอาเลยเอาสัก
เอามึงเอาไงเนี่ย
เอาสักห้าครั้งเอ้ยบวกสามสี่ครั้ง
อ่ะฮะ
เก้าครั้งวะล่ะ
บวกสามสี่ครั้ง
กูว่า กูว่าเจ๊งแล้วล่ะ
เก้าเก้าครั้งเหมือนพี่
สี่ครั้งสี่ครั้ง
สี่ครั้งหนึ่ง
หนึ่ง สอง เอสเซียงหน้ามันมืดๆนะมันดำๆว่ะ
สาม
หน้ามันยิ้มยิ้มแบบเจียนๆ
สบายดีไหมเนี่ย
หน้ามันยิ้มแบบเจียนๆไง
สบายดี
เอ้ยเอ้ย
ไม่รู้อะ
ติด
เอ้ย
แท็ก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 
ติดป่ะติดป่ะ
ติดดิ
ไอ้เหี้ยหน้ามืดเลย
หน้ามันมืด
ไอ้เหี้ยหน้ามืดมาเลยโอ้ย
อะไรวะ
ตายตายตายยังไม่ผ่าน
ไอ้เหี้ยเลิกงามยามดี
ไอ้บ้าด้วยบ้าด้วย
เลิกงาม
ไม่
บ้า
ยามดีเออ
ไม่ไม่ตัวธรรมดาตัวอ่อนยังไม่มีใครตีผ่านเลยนะฮะตอนนี้
ไอ้เหี้ยเลิกงามยามไม่ดีแล้วเนี่ย
มามาต่อไปโอ๊ตเอ้ยมันติดแตกสองครั้งแล้วครั้งนึงต้องติด
เออมันต้องติดแล้ว
เนี่ยไม่เฮ้ยล้มเหลวเอ้ยเดี๋ยวกันดิ
ติดคุณมานั่งนี่
มันเป็นนี่เซิร์ฟปะเนี่ย
ล้มเหลวสองแล้วอ่ะ
อะไรนะ
ล้มเหลวสองแล้วอ่ะ
เอาแล้วไงล่ะ
ขออีกตัวนึง
เฮ้ยจริงว่ามันล้มเหลวสองครั้งวุ่นขวายตัวมึงตีอาราบาไปเลยเนี่ยสองบวกหนึ่งเนี่ย
อะไรอะอะไร โหย
ติดบวกสามติดบวกสามเนี่ย
เอาเย็ดเท่
เฮ้ยเคเอาจริงเว้ย
ไอ้เหี้ยยก
โอ้อายุขึ้นว่ะ
ยกขึ้นดีกว่าไอ้เหี้ย
เลยเขาเดินสุดซอย
หมดแล้วแหละ
ตะกี้นะฮะแหกไปสองตัวแล้วเอ้ยยังจะซื้ออีกเหรอ
โหยวุ่นเจ๊งยาวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ลองลองไม่ใช่
วุ่นวุ่นมึงหัวร้อนเลยเนี่ยอาการของคน
ไม่ใช่
เออหัว
หัวร้อน
ไม่ใช่
ร้อนเลย
นะเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าโอเคเอา
เออขอให้ประสบ
กดไปเลย
ประสบความ
กด
รออะไรอ่ะ
สำเร็จ
ไปเลยกดไปเลยต้องรออะไรรอขี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยยิบจ่อย
จิ๊บจ่อย
แหกอีกหน้าเจ๊กเลยเนี่ย
อุ้ยมัน
นั่นไงเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยทีสี่
เนี่ยเนี่ยคือ ไม่ไม่อันนี้คือความความจังไรครับอันนี้คือของเซอร์ไพรครับนี่พูดตรงๆเลยคือหนึ่งบวกหนึ่งมันแหกกันกระจุยกระจายอย่างนี้มันไม่ใช่
ของอะไร
เออใช่ผมก็ตีแหกมาจาก
เออ
เห็นนะ
โคดินอ่ะ
เออมันหนึ่งบวกหนึ่งมันแหกกระจุยกระจายมึงยังจะซื้อมาตีอีกเหรอวุ้น
เอาอีกดิ
โอ้โหวุ้นนี่มันไม่ใช่นะนี่มันอาการของ
บ้าบ้า
มึงเอาดีพี่ตู้เปิดตีเลย
แค่ขายวอลเกอร์ตัวเจ็ดหมื่นมึงจะมาตีทำไมวะ
ไม่ใช่เอามาตีเอามาตี
มามันตีตีเล่นไง
เขาเรียกว่าตีเขาเรียกว่าตีสั่งสั่งเวยอ่ะ
อ๋อสั่งเวย
อ่
สั่งเวยไปก่
ไปก่อน
า
อน
ตีเส้นเขาเรียกตีเส้น
เฮ้ยไอ้นี่แม่งแม่งมาดีว่ะ
มันเหมือนการตีสังเวย
แล้วถ้าเกิดมันติดอ่ะ ถ้าเกิดมันแตกอีกอ่ะเฮี้ยหนักเลยเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าเกิดมันติดมันจะติดสองครั้ง
เออถ้ามันแตกไอ้เหี้ยหนักเลยเนี่ย
มันส่วนใหญ่มันจะตีติดตีแหกสี่ตัว
มา เออ
เฮ้ย
เอ้ยมาเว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 ้ย
เอาเอาติดขึ้นมาแล้วติดต่อเลยต่อเลย
เมื่อกี้หน้าหน้ามาตีว่ะ
อะไร
อาราบาปะ
เออระบาเมื่อกี้
ถ้าติดสิบสามล้านนะฮะตอนเนี้ยรวมทั้งหมด
เอายัง
สามสิบล้าน อะไรตีตีตี
นะครับถ้าติดจุดตัดนะ
ถ้าติดสิบสามล้านตะกี้สิบเจ็ดล้าน
เอาลุ้นกับน้องด้วยดิน้องมันจะกดแล้วเนี่ย
รู้น้องเอาเฮ้ยน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยมึงใจร้อนวะเนี่ย
เอาเลยดิ
เฮ้ยวุ่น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 
เหี้ยเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไมสีหน้าเองซีดๆวะ ไม่หัวเราะเกรงใจเลย โอ้ใจมันเสียหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอายังเอายัง
เออ
อ๋อ
เอาเอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เอาอ่ะยังไม่เอาอ่ะตะกี้แม่
เอายังมาแล้วมาแล้ว
ไม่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 นับ
เอาออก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 
เมื่อกี้มือลั่นเหรอวะ
เดี๋ยว คอต้าคอต้า คอต้าเฮ้ยคอต้า
เอ้ย
เช็ดเขาเท่ากับไอ้โอเท่ากับไอ้วุ่นตะกี้เลยอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยเฮียคอต้าตัวละหกล้านเลยเหรอ
เออ
บวกสองเจ็ดล้าน
บวกสองหกล้านบวกสองอ่าแล้วครับโอ๊ตรุ่นใหญ่คอสต้าสอง
รุ่นใหญ่ ใจต้องนิ่ง
เอาอย่างนี้
บวกหนึ่งกี่ครั้งตะกี้ไอ้ตะกี้ไอ้ไอ้นี่มือลั่นอ่ะไอ้วุ่นมือลั่นอ่ะไอ้วุ่นที่ไม่มีจังหวะเลยตะกี้นะฮะ
เดี๋ยวพี่ให้พรแล้วกันนะโมพุทธะอย่าจับขา
อย่าจับขา
ทำไมอ่ะ
นะโมพุทธะอย่าตามมา
เอ้ย
เออแล้วตีตีดิตีดิตีดิ
เอาเอาแป๊บนึงดิโหเอาวะ
เออ
มา หนึ่งทีมา
หนึ่ง
เอาอีกที
อย่าตับอย่าจับขาอย่า
อย่าจับขาอย่าตาอย่าตามมา
อย่าจับขาอย่าตามมา
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะ
อย่าจับขาอย่าตามมา
มาอย่าจับขาอย่าตามมา
อย่าจับขาอย่าตามมา แย่กันหมดเลย
ไอ้
ผมไม่
แหกกันหมดเลย
เหี้ย
สาธุเมื่อกี้
เอาต้องสาธุ ทีหลังบอกกันดิ
โอ้สาธุดิโอ้
โอ้โหนี่ ไอ้เหี้ย
โอ้โห แหกหมดเลยนะฮะ
ไอ้เหี้ย
สามคนแหกหมดเลยสี่ตัวแล้วนี่สี่ตัวแล้วแหกลุยกันเลยนะฮะ สิบเอ็ดสิบสองครั้งหรือสิบเอ็ดครั้งเมื่อกี้กูพูดไว้
สิบสองสิบสอง
สิบสองครั้งนะฮะบวกแปด
แม่สิบสาม
ผมไม่เคยตีบวกแปดมาก่อนเลยในชีวิตนะฮะในชีวิตนี้ไม่เคยตีบวกแปดมาก่อนเลยนะฮะ
นี่จะเป็นการแหกครั้งแรกในชีวิตเอา
ไม่ใช่ครับผม
ไม่
ไม่ใช่
มา
Happy New Year พี่
เอ
หนึ่งเฮ้ย
อ
อวยพรอวยพรมา
Happy New Year อ่า Happy New
เออ
อวยพรมาอวยพรมาอวยพรมา
Year
เดโซโย
สองเฮ้ยไม่ใช่ละ
อา
ที่กูนับก่อนสาม
นะ
อันนี้นะสี
เออ่ เอาสิบสามครั้งเลยว่า lucky number
ห้าไม่เอาสิบสามครั้งแม่ง
อ๋อ
เลขความตายเหี้ย สิบสองครั้ง
lucky
โดราหน้ามันแลดูค้ำๆนะ
แปดเฮ้ยตุลาดูมันยิ้มดิดูรอยยิ้มตุลานะฮะเก้าสิบ
เอ้ยมันไหววะ
สิบเอ็ดเนี่ยละมึง
สิบสอง
สิบ สาม
เอา
แปด
Happy
Happy New
New
Year
กลัวมันไม่เคยติดหรอกว่ะ
มันไม่ใคร
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เหี้ยบ้านอยู่ไหนเนี่ยโอ้ตาย
ใครใครบ้านอยู่ไหนครับใครบ้านอยู่ไหน
เยี่ยมเยี่ยม
จี เอ็ม อ่าครับก็จบกันไปแล้วนะฮะ คลิปปิดท้าย fail ครับต้องเรียกได้ว่า fail mission fail fail ทุกคน
เฟลเหี้ยเหี้ยแบบ
ไอ้ไอ้อย่างนี้ผมไม่เสียใจแล้วว่ะ
โคตร fail เลย
ทำไมอ่ะ
มีเพื่อน
มีเพื่อนนะฮะมีเพื่อน fail ตีบวก fail แต่ว่าฟีฟ่า hardcore ก็ชนะไปนะฮะคราวหน้าเอาใหม่จะเป็นอะไรนะฮะคอมเมนต์
อ่ะ
YouTube ด้านล่างเลยครับขอโหดโหด
ยกเว้นน้ำร้อนราดหัวนะครับ
ไม่เอาไม่เอา
ยกเว้นน้ำร้อนลอดหัว
กินน้ำอสุจิไม่เอาไม่เอา
กินน้ำอสุจิ มีมีอมควยด้วย
โอ
โอ้ตาย้ ทุเรศขอแบบเอาให้มันมนุษย์ทำกันอะ
ประชาชนหน่อย
อ้าว
เออ
เออ
มีมนุษยธรรม
เออขอมีมนุษยธรรมนิดนึงนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่
เออ
Facebook ฟีฟ่าท้ายเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ับ เขาบอกว่าตุยตุย ตุยตุย
เฮ้ยเต็มหัวเลยตัด เฮ้ยเฮ้ยเลียน
อะไรวะ